สำหรับเครื่องสูงที่ประกอบพระเกียรติยศในงานพิธีหรือว่าในกระบวนแห่นะคะ ก็จะมีประกอบด้วยกันแปดสิ่งด้วยกันค่ะ คือฉัตรเจ็ดชั้น ฉัตรห้าชั้น แล้วก็ชุมสายฉัตรสามชั้นนะคะ ความสำคัญหรือว่าเครื่องสูงประกอบเครื่องอิสริยยศในริ้วที่สามนี้ ก็จะมีทั้งธงสามชาย บังพระศูนย์พระนำ สัพพทนตาย พัดโบก จามอน ฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหน้า พุ่มต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง พระกรด บังพระศูนย์หักทองขวาง พัดโบก ฉัตรเครื่องสูงหักทองขวาง หลังพระยามาศสามลำคาญค่ะ
เจ้าพนักงานให้สัญญาณด้วยประพวงงาช้างครับ
เมื่อเจ้าพนักงานรัวกลับเสร็จแล้วนะคะ จะเริ่มเคลื่อนขบวนในริ้วขบวนที่สามค่ะ
และในระหว่างริ้วกระบวนที่สามเวียนพระเมรุสามรอบ เวียนอุตรวัตรหรือว่าเวียนซ้ายนะคะ ก็จะมีการยิงสลุดทุกหนึ่งนาทีค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ พระพรหมมุนีได้นั่งเสลี่ยงกลีบบัวนะคะ จะอ่านพระอภิธรรมนำข้าราชการพลเรือนชั้นผู้ใหญ่ กระทรวงวัฒนธรรมเป็นคู่เคียงพระนำค่ะ
เมื่อเคลื่อนพระยานามาศสามลำคาญเข้าสู่พระเมรุ ทหารของเกียรติยศพระศพจะถวายความเคารพ
และผู้ที่บอกขบวนหรือว่าให้สัญญาณกลับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือนายชุมพลคำโสพลและผู้ที่บอกขบวนหรือว่าให้สัญญาณกลับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือนายชุมพลคำโสพลค่ะ
ในขณะนี้นะครับ ริ้วขบวนที่สามครับกำลังเวียน พระเมรุนะครับ เมื่อมีเสลี่ยงพระนำในเบื้องต้น ซึ่งมีพระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศวิหารนะครับประทับอยู่ เครื่องสูงพระนำ ก็จะตามมาด้วยพระยานมาศสามลำคาญนะครับมีพระบรมวงศานุวงศ์พระประยุรญาติเชิญเครื่องอิสริยาภรณ์และเครื่องอิสริยยศ ตามพระยานมาศสามลำคาญต่อท้ายด้วยประตูหลังและนาลิวันครับ แล้วก็ปิดท้ายขบวนเครื่องอิสริยยศครับ
เมื่อเคลื่อนขบวนพระยานมาศสามลำคาญเข้าสู่พระเมรุนะคะ ทหารกองเกียรติยศ ประสบถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงมหาชัยค่ะ
ได้ทราบจากท่านผู้หญิงบุตรีวีระวัทยะนะครับและหม่อมหลวงอนุพรเกษมสันต์และพันเอกหม่อมหลวงกุลชาติติดสกุลนะครับ ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ ผู้ประสานการปฏิบัติการของพระประยุรญาติและพระบรมวงศ์นะครับในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับว่า ในริ้วกระบวนนี้นะครับมีพระประยุรญาติอัญเชิญเครื่องอิสริยยศเนี่ยนะครับ สี่พระองค์กับอีกสิบสามท่านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยร้อยเอกจิทัศน์สอนสงคราม ซึ่งเป็นพระนัดดา ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ จะอัญเชิญ เครื่องทองน้อยนะครับ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลครับ จะอัญเชิญเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ฝ่ายใน พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล จะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตน์ราชวราภรณ์ฝ่ายใน พลตรีหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลนะครับจะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน หม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลครับ จะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก หม่อมราชวงศ์จักรรถจิตรพงศ์จะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยมหาวชิระมงกุฎ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ จะอัญเชิญเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่แปดชั้นที่หนึ่งและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลปัจจุบันชั้นที่หนึ่ง พันตรีหม่อมราชวงศ์ดำรงเดชดิศกุลครับ จะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ปฐมดิเรกคุณาภรณ์ หม่อมราชวงศ์ประเดิมสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์นะครับ จะอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือชั้นดุษฎีชั้นพิเศษ หม่อมราชวงศ์ปิยฉัตรฉัตรชัยนะครับ จะอัญเชิญเครื่องอิสริยาภรณ์จากสาธารณรัฐฝรั่งเศส หม่อมราชวงศ์ธีรเดชรัชนีจะอัญเชิญพานพระศรีทองคำลงยาเครื่องพร้อมมีผ้าห่อโรคไว้ด้วยครับ หม่อมหลวงชโยธิตกฤดากรนะครับ จะอัญเชิญพระสุพรรณศรีทองคำลงยา หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ จะอัญเชิญหีบพระศรีทองคำลงยาพร้อมพานทองคำลงยา หม่อมเหลืองหม่อมหลวงไกลเลิกเกษมสันต์นะครับ จะอัญเชิญพระคนโททองคำลงยาพร้อมพานรอง หม่อมหลวงชาครีกิติยากร จะอัญเชิญฉลองพระองค์ชุดเครื่องแบบนายทหารเรือ เครื่องแบบนายทหารเรือพระยศพลเรือเอก พันพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรนะครับจะอัญเชิญฉลองพระองค์พอสวห่อผ้าเย็นระบับ และพลตรีหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตรนะครับจะอัญเชิญฉลองพระองค์ลำลองห่อผ้าเย็นระบับครับ
ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญตราเหล่านี้นะคะก็เปรียบดังรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานและหน่วยงานระดับนานาชาติได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นนะครับว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเวียนพระเมรุ โดยมีตำรวจหลวงหนึ่งคู่ ทหารมหาดเล็กเชิญธงราชใหญ่ นายทหารราชองครักษ์ ข้าราชการมหาดเล็ก ในพระองค์เชิญเครื่อง พระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทหารมหาดเล็กแซงเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ครับแล้วก็มีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา นอกนั้นก็มีพระราชวงศ์นะครับและท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม ซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ตลอดจนครอบครัวข้าหลวงมหาดเล็กและข้าราชบริพารเวียนพระเมรุ โดยอุตรวัตร
ค่ะสำหรับการเวียนพระเมรุโดยอุตราวัตรสามรอบนะคะ หรือว่าเวียนซ้าย การเวียนรอบพระเมรุนั้นได้แฝงปริศนาธรรมนะคะว่าสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม เป็นการเตือนสติผู้ที่ยังไม่ตายให้คิดถึงตัว จะได้บำเพ็ญกุศลหนีจากการเวียนว่ายตายเกิดไปสู่พระนิพพาน หรืออาจหมายถึงพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เกิดมาเป็นทุกข์ ในที่สุดก็ตาย เอาอะไรไปไม่ได้เป็นของเปล่าทั้งนั้นค่ะ